ตอนนี้นะคะเราอยู่ในเซเว่นที่ญี่ปุ่น นี่อะไรเนี่ยเพิ่งเห็น อะไรก็ไม่รู้ น่าจะขนาดแก้วมั้ง คิดว่านะคะ โอ้ นี่มีไวน์เป็น cup นะคะอันนี้คือ shelf ของไวน์นี่ แล้วก็มีไวน์แค่แบบว่า ready to drink อันเดียวแล้วก็กินได้เลย เฮ้ย อันนี้ดีอ่ะ มี cup ไวน์นะคะ ก็จะมีทั้ง ไวน์ขาว ไวน์ดำ ซึ่ง มูลค่าก็อยู่ที่200ก็60 บาท เออ ก็โอเคนะ 60 บาท ได้กินไวน์ละนะคะ ปกติไวน์ต้องซื้อเป็นอันนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นพวกช็อกโกแลตสดฮาเกนดาสโอ้โห มีกระเจี๊ยบด้วยนะคะ อะไรนะ
อร่อย
อร่อยมากเลยเหรอครับ ไหนแม่ดูซิ แม่ขอดูหน่อยวันหน้าแม่ซื้อให้กินได้ไง ขอดูตามันหน่อยได้ไหม
ไม่
ขอดูตายี่ห้อมาหน่อยสิ
ปีของหนู
อันนี้เป็นของหนูเหรอ ไหนแม่ดูหน่อย เมจิเหรอมิวยี่ห้ออะไรอ่ะ
ไม่ติ
ขอดูหน่อยได้ไหมล่ะ มันอร่อยมากเลยเหรอลูก
อร่อยอ่ะ
แม่ขอชิมหน่อยสิ
อ่ะอ่ะ
ชิมหน่อยได้ไหม แบ่ง
เออใช่หรือเปล่า
แม่คำนึงขอกัดหน่อย
อ๋อ
ขอกัดหน่อยได้ไหม
โอ้ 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 ฟัดผู
เดี๋ยวแม่มันบุ
โอ้โห
แม่ขอกินนิดเดียว
โอ้ไม่เป็นผูนะ
แล้วพี่เคไม่ผุเหรอ ไหนดูดิ นี่นะคะ สิ่งที่พี่เคชอบกิน เดี๋ยวแม่ปันผุให้ไหมบุ โอ้โห มันรู้สึกมันจะมีไส้ด้วยนะเนี่ย ไส้นูกัสหรือเปล่าบีเค ไส้มันเป็นอะไรอ่ะ ขาวๆอ่ะ อร่อยไหมลูก โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแม่ฟันผุ โอ้ยโอ้ย โอ้ยทำดีๆว่าเดี๋ยวหกกินดีๆ อร่อยไหมครับ มีแค่2อันนะหมดแล้วนะ หมดแล้ว เฮ้ หมดแล้ว ขอบคุณครับ บ๊ายบาย นี่แค่อยู่ไหนครับ อยู่ไหนเนี่ย
น่ะ
อยู่ไหน โอ้โห นี่แค่อยู่ไหนเนี่ย ญี่ปุ่นอะไร ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น